ว่าดี
ผมวาดดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเฮีย
ว่าดีเขาละเอียดเลยเนี่ย ละเอียดยิบ
เออเนี่ยเห็นเปล่า
detail ครบ
อ่าเวลาจะหมดแล้วกูเติมแบบสุดยอดให้
โอ้โหถ้าเติมวันนี้ให้คือจบแล้ว
เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพบกับพวกเราครับเอก
อ่าน
Channel ครับกับเอกอั๋นอารมณ์ลุงครับผม
วันนี้ชวนลุงทำอะไรครับ
วันนี้ชวนลุงลุงมาวาดรูปทายคำ
บอกเลยว่างานโคตรถนัดเลย
ครับผม กาติก ดอท ไอ โอ ครับ
หมายถึงพี่เอกถนัดนะเฮียไม่ถนัดเลย
ไม่คนเรามันไม่ต้องใช้วาดรูปสวยไงแต่ต้องสื่อความหมายได้
Work to เดา
เออ work เดาก็ได้ <laughs> โอเค
เดาอย่างเดียวตอนนี้
ลุยกันเลยดีกว่า
จัดไป
มาครับ หมวดวันนี้เป็นหมวดอาหาร
ใครเริ่มก่อนอ่ะพี่เอกวาดก่อนใช่ไหม
ผมก่อน
โอเคเฮียทายเลยนะเฟรนช์ฟราย
ยัง
เดี๋ยว
อ๋อไม่หิว
เอ่อว่าไงวะเนี่ย
ยากด้วยของกิน
ข้าวหน้าเป็ด
อะไรอ่ะถ้วย
ชาม ข้าวต้ม
เดี๋ยวเขาต้มยังไง
หืมอะไรนะ ของกินเอามา
นี่นี่เลย
บึ๊บ
นี่เลย
เฮ้ยทำไมน้ำไผ่ตอบถูกแล้วอ่ะ
เพราะผมวาดดีไงเฮีย ผมวาดสื่อความหมายได้ดี
เมื่อกี้อาหารไม่เหรอ
ก็อาหารนี่หนึ่งในอาหาร
ก็อาหารเนี่ย
อ่ะเห็นไหมเฮีย
แล้วมันเป็นกาแฟวะ
ก็ว่ากาแฟ
เราก็เข้าใจว่าเขาเอาเครื่องดื่มไง
ได้หมดลุงคิดเยอะแล้วลุง
เดี๋ยวลุงเครื่องดื่มดื่มได้เนี่ยก็คือการกินเหมือนกันอาหารก็กิน
อาหาร
ไอซี
โอเคไหม
โอเค
จัดไปน้ำไผ่
เออ
ขออภัยเราก็เข้าใจเป็นอาหารแบบเป็น dishes นะ
ทุกอย่างที่กินได้เฮีย
ครับผม เฮ้ยมาเหมือนกันเลยอะซาลาเปาทอด
โอ้ รู้เลย รู้เลย ไม่ถูกทุกอย่าง
โหย
อะไรวะ ไม่ถูกอีกเหรอ
มีหลายไส้ด้วย ผมว่าเขาซื้อซื้อไปฝากไส้ไก่
โอ้รู้เลย <laughs> พูดอย่างนี้รู้เลย
ใบว่ากันนี้ไม่รู้จะใบยังไงแล้วเนี่ย
อ้าว อาจจะสะกดไม่ถูกก็ได้
ใช่
อ่าลองใหม่แอะ สะกดไม่ถูกแล้วแหละ
อ่านยังไงพี่
กูก็กดไม่ถูกไง
สระบุรีสระบุรี
เย่ เดี๋ยวที่ตัวสะกดแล้วล่ะ
โอ้โห พิมพ์ไปประมาณเจ็ดแปดคำ
อยู่ที่สะกดไม่ถูก
กะหรี่ปั๊มกะหรี่ปั๊บกะหรี่เป่าซาลาเปา
กว่าจะถูก
เกียร์มา
my god
เกียร์มา
โอเค
เกมนี่คือคุณต้องวาดให้เขาทาย
อันนี้คือโคตรง่ายอ่ะ
ทายให้ถูก
ถั่ว อะไรวะนี่ว่าอะไรวะเนี่ย กูรู้แล้ว
เนี่ยใบง่ายมากแล้วเนี่ย
โอ้ โคตรง่าย
ง่ายสุดๆแล้วเนี่ย
โคตรง่ายอ่ะ
พี่น้าไผ่ได้ยัง
เดี๋ยว เฮียวาดสวยกว่านี้ไม่ได้หรอ
เนี่ยน้าไผ่วาดได้ยัง
อะไรวะ
เห็นป่ะเฮียมันสื่อความหมายได้ไม่ครบเฮีย
โอ้โหมึงลองนึกดูดี
นี่เค้กอะ
เออนั่นแหละต้องเติมหน่อยเติมหน่อย น้ำไผ่หลงทางแน่ชัวร์
เค้กอะไรวะ
หลงทาง
ๆเติมส่วนผสมให้
หลงทางแน่นอน
เอาละหลงทางละหลงทางละ หลงทางละ หลงทางละ
เฮียมึงต้องพยายามไม่งั้นถ้าน้ำไผ่ตอบไม่ถูกเฮียไม่ได้คะแนนนะ
จริงเหรอ
เออเฮียต้องพยายามหน่อย
มีแพ็กเกจไหม
พิซซ่าวะเนี่ย
อ่ะพิมพ์มาดิ พิมพ์มาพิมพ์มา
พิซซ่า
เออโห
โอ้โหเอ้
กว่าจะถูก
ยโอ้โหอะไรล่ะโอ้โหอะไรล่ะ
โอ้โหกว่าจะถูก
มะเขือเทศมะเขือเทศก็ไม่มี
โอ้โห
ไม่มีหน้าเลยมีแต่อะไรไม่รู้
ไม่มีหน้าเลย
อันนี้พิซซ่าหน้าไม่อาย
โห อันนี้ดีกว่า
อันนี้อะไรเนี่ยตาใครเนี่ย
อ่าพี่เอก
ตาพี่เอกนะ
เอ่ อ
แอปเปิ้ล
เดี๋ยว
มะละกอกล้วยส้ม
เดี๋ยว
ผมต้องชนะแน่
ดึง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 
คืออะไรสี่เหลี่ยมเหลี่ยม
เดี๋ยวกูกำลัง
ๆกระทะ
เดี๋ยวดูไปก่อนดูไปก่อนมันมันก็
ไมโครเวฟ
มันก็มีหลายอย่างนะ อ่า
คืออะไรอ่ะ
ได้หลายอย่างได้หลายอย่าง
อะไรคือหลายๆอย่างวะ
อ่าเนี่ยเนี่ยมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย รู้ยัง สับเฉพาะนิดนึงสับทางการนิดนึง นั่นแหละนั่นแหละถูกทางแล้วแต่สับทางการนิดนึงเออน้ำไผ่ใช้ได้ ใช้ได้ถูกต้อง
ว่าดี
ผมวาดดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเฮีย
ว่าดีเขาละเอียดเลยเนี่ย ละเอียดยิบ
เออเนี่ยเห็นเปล่า
detail ครบ
อ่าเวลาจะหมดแล้วกูเติมแบบสุดยอดให้
โอ้โหถ้าเติมวันนี้ให้คือจบแล้ว โอ้โห
นี่ขนาดนี้แล้วแต่พิมพ์ไม่ทันหรอกกูเชื่อ
เอาละ บะหมี่
<laughs>
โอ
กึ่งสำเร็จรู้ป
ยโอเคโอเคโอเคยอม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 
มาม่าถูกแล้วเฮียแต่ต้องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ยอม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 
มาน้ำไผ่
ตาใครเนี่ยน้าไผ่ใช่ไหม
เออ
โอ้ย ไม่ต่างกันเลยนี่ ว่าไงดีวะ
ไข่ต้ม
ยัง
ข้าวหลาม มีไหมวะฝรั่งจะรู้ไหมคนผลิต อันนี้บ้องว่าบ้อง
What is that?
เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ที่ได้นึกภาพออก
น้ำปั่น
นึกออกไหม
น้ำใบเตย
คือปกติแล้วมันใส่ถ้วยก็ได้แต่ผมไม่ใส่ผมอยากใส่แก้วคลาสสิกใส่แก้วนี่คลาสสิกมาก
อ๋ออันนี้เลยเอ่อ
เวลาผ่านแล้วผมชอบพูดผมอยากกินอ่ะ
เอ่อ อ่ะ เขียวมานี่รู้เลยลอดช่องรู้
<laughs>
จะตอบสเลดก็เกรงใจ
เลย อย่าเฮียไม่ยอมกิน
โอเคโอเค
แล้วก็เทโปฮะ
โอเค
มาเฮียขอสวยๆนะ
ใส่แก้วให้ด้วยนี้
ได้
ขอสวย
ได้ ดูดีๆนะ
ๆซาลาเปา
ดูดิ ดูดิทุกรอบอ่ะ
อะไรอยู่เนี่ยนี่สวยแล้วเหรอเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเด้ไม่เสร็จ
อะไรวะ
วาดอะไรอยู่เนี่ย
อะไร วงกลมไม่ขีดขีด อะไรอะไรอะไรวะ
อะไรเลยเนี่ย
นี่อย่างนี้โคตรน่าไลฟ์สดเลยเด็กดูไลฟ์สดนั่ง
อันนี้อะไรมีธงชาติอเมริกาด้วย
ต่อให้ดู
ถามก็ลองนึกดิว่ามันมันจะสื่อ้ถึงอะไรเมนูอะไร
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าคุณต้องใช้
อ่ามันก็ลองนึกดูว่ามันคือเมนูอะไร
อ่าอ่ากูว่าใช่อ่ะ
ถ้าเกิดไม่ไหวจะรู้ไหม
อ่า
เฮ้ย
ชัวร์
สะกดผิดหรอก
ชัวร์ พี่เอ๋ไม่ได้เหรอ
คืออะไรอ่ะ
ในจานนี้มีอะไรลองดู
แฮมเบอร์เกอร์อ่ะไม่ถูกอ่ะ
ไม่ใช่เบอร์เกอร์
เฟรนช์ฟราย
ไม่ใช่เฟรนช์ฟราย
เป็นสิ่งที่บ้านเรามีแต่ประเทศเขาไม่มี
อะไรวะบ้านเรามีประเทศเขาไม่มีปลาร้าเนี่ย
เออแต่ใช้ชื่อเขาด้วยเอาชื่อ
คือตรงเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้สีนี้
เอาชื่อเมนูเขาเอาชื่อประเทศเขามาใช้ด้วย
อ่าตรงนี้จะเป็นสีนี้
อ๋อ
แต่ไปหากินที่ประเทศเขาไม่มี
อ่าตรงนี้จะเป็นสีนี้
เดี๋ยวก่อน เยี่ยมก็วาดให้มันไอ้นั่นหน่อยเด็
เพิ่งเห็นว่ามันมีสีใส่ได้
อืม
ข้าวผัดอเมริกัน
เออถูกต้อง
เยี่ยมมึงต้องวาดไส้กรอกน่องไก่ไข่ดาว
เมื่อกี้ว่าแล้วไส้กรอกกับแฮมเห็นว่ามีแฮม
กูยังไม่เห็นดูว่าอะไรมันเป็นไส้กรอกไข่ดาว
มันมีเป็นชิ้นๆแฮม
ไปอเมริกาหากินไม่ได้ประเทศไทยมี
เออโอเค มา
อืม
ข้อต่อไปใคร
มาแล้ว
มาไผ่
เย่
พี่เอกพี่เอก
เย่
ของพี่เอกเหรอ
ดูให้ดีนะ
อะไรอ่ะ
เห็นไหมเนี่ย ปั๊ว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 
อะไรวะเนี่ยตอกไข่
อ่ะ
หืม
อ่ะต้องรู้แล้ว ไม่รู้จริงเหรอ
หืม
ไม่ใช่อันนี้แต่เป็นอันนี้ เนี่ยวิธีทำทำอย่างนี้เนี่ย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  เออ
Yes
มันต้องใบ้ต้องใบ้
Yes
ต้องใบ้
อ๋อต้องมีการใบ้นิดนึง
นิดนึงนิดนึง
จริงๆมันควรใบ้ไหม
ชี้นำหน่อยหน่อย
ได้นะผมหยวนหยวน
อ้อมอ้อมอ่ะขอนิดนึง
หยวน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  โอเค
มีอะไรไม่มีตังแดกไม่มีข้าวกิน
<laughs> เลยว่างเปล่า
<laughs> เลยว่างเปล่า อะไรมาอีกแล้วแนวธรรมชาติอีกแล้ว
ใบกระท่อม
น้ำไผ่มาแนวธรรมชาติอีกแล้ว กะเพราอ่ะ ไม่ใช่กะเพราก็ต้องเป็น เอ่อ
อืม
โหระพา
อืม
มันมีบรรจุ
กัญชง
มันมีบรรจุอยู่ในอยู่ในหลายหลายแบบมากอันเนี้ย
กัญชง
มีเป็นกระป๋องก็มีมีส่งฝาชิงโชคด้วยนะ กูใบขนาดนี้นะ
<laughs> เดี๋ยวอะไรวะส่งฝาชิงโชคด้วยอะไรวะ
เขากินอะไรกัน
ก็ใบไม้อ่ะ
ถูกอีกแล้วครับท่าน
ตรงตัววะผมใบตรงตัววะ
ถ้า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 พี่ถ้าพี่ตู้ใส่สีเข้าไปพี่เอกรู้เลย
เอาไม่ใช่น้ำชาเหรอ
เออ
ใส่สีเข้าไปพี่เอกรู้เลย ใส่สีเข้าไป อ่าใส่สีเข้าไป
ถูกป่ะ
ไม่ใส่สีไปในแพ็กเกจเด็
อ๋อต้องมีต้องมีต้องมีสีด้วย
ใส่สีไปในแพ็กเกจเด็จะรู้
อื ม เนี่ย
อ่ะรู้อีกแล้ว
น้ำไผ่กลับมาหลุดแล้วกลับมา
โอเคมันกลับมาได้อยู่ตกใจหมดเป็นโฆษณา
เออ น้ำไผ่ติดโฆษณานะครับ
อ้าวพี่
โอ้โห
นี่กูโคตรตั้งใจเลยนะเว้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แน่นอนเลยอ่ะ
รู้เลยว่า
แน่นอนเลยมาร์ค
มั่นใจเลยว่า
มาร์คแน่นอน
นี่คือเราสื่อแบบโคตรชัดเจนเลยนะ
เอาน้ำไผ่กลับมาแต่ได้สูงแต้มอ่ะ
เอ้า
อ้าวน้าไผ่อดเลยน้าไผ่เห็นไหมเนี่ยว่ารูปรูปเห็นไหมเนี่ย
แต้มหาย เห็นพี่สะกดอยู่พี่
กดผิดอยู่
แอปเปิ้ล
น้าไผ่ได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะบวกเท่าไหร่นะเมื่อกี้น้าไผ่ได้สัก
หกสิบสี่
อ่ะบวกหกสิบสี่ก็ได้
จำไว้จำไว้จำไว้อืม
เออ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
มะละกอกล้วยส้ม
มีปัญหาการสะกดอีก
เอาละมึง
เฮ้ยไม่เออ
เอ้ยเอาแอปเปิลสะกดไม่ถูก
เอาละมึงเอาละมึง อะไรเอ่ยรู้คำตอบแต่พิมพ์ผิด
เอาเอาสะกดไม่ถูก
เอาละเว้ยเอาละเว้ย เอาละเว้ย
ปลา
เดี๋ยว นึกว่าเก่งแต่ภาษาอังกฤษ
ถูกไหมสรุปถูกใช่ไหม
ถูกแล้ว ง่ายที่สุดในสามโลก นี่กูใส่เงาให้ด้วยเจ๋งป่ะล่ะ โอ้โห ง่าย
ก็มึงบอกว่ามาหมวดนี้อีกแล้วมันก็เลยเดาได้ว่าเป็นไข่ไง
ง่าย
ซาลาเปา หืม
หอยทอด
หืม
มีเหลืองๆด้วยว่ะ
หืม
ผัดไทย แกงเขียวหวาน
เฮ้ยกูถูกทั้งที่กินไม่เป็นนะแต่ถูก
เฮียกินไม่เป็นด้วยเหรออะไรวะ
จริงกินไม่เป็นกินไม่เป็นแต่ถูกสีมันก็บอกอยู่แล้วพี่เอก
อันนี้สีชามอ่ะผมระบายสีชามให้ด้วย
โอ้สีชาไม่ต้องแล้วเอาสีหน้าพี่เอกตอนนี้ดีกว่าเออ
ใส่ชามด้วยเหรอ อะไรวะก๋วยเตี๋ยว
โอ้นี่มีเครื่องเคียงให้ด้วย
มีใบไม้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ใบไม้พอรู้คำตอบก็จะรู้แล้วสิ่งสิ่งที่ตู้วาดคืออะไรไง เออเอาแล้วเอาแล้วพี่เอกเอาแล้ว
กูม่วงอะอะไรวะเนี่ย
เอาแล้วพี่เอกงานนี้
ว่าอะไรวะเนี่ย
ห้ามใบ้ห้ามใบ้ห้ามใบ้เอาแล้วเอาแล้ว
ข้าวโพดเหรอ
เอาแล้ว
เนี่ยเนี่ยในเนี่ยในเนี่ยใน
กูรู้แล้วว่าในนั้นน่ะอะไร
เออในนั้นอะในนั้นอะในนั้นอะสีนั้นอะคืออะไร
มีเหลืองๆน้ำตาลแล้วก็เขียวๆคืออะไรวะ
คือโทนโทนสีโคตรชัดเจน
เออ โทนสีชัดเจนมากมีมีอะไรนะมี texture ข้างในด้วยสุดยอดสุดยอด
อ่ะผมเพิ่มอีกเมนูนึงมาให้มา
สุดยอดสุดยอด
ทันไหมเนี่ย
อะไร
ไม่น่าทันแล้ว
โอ้โห
ใกล้มันชัดมากนะพี่เอกข้างในมันแกงกะหรี่ชัดมากชัดมากเอา
สีเสือชัดหมดเลย
มึงต้องมึงต้องวาดหมูทอดให้กูด้วยกูได้รู้
ละใคร มาราคาอะไรเยอะเหรอ
เฮีย
โอเค
เฮียมา
อ่าดูดีนะ ดูดีนะ
หมี หมูแหละ หมูกระเทียมอ่ะ
โอเค แล้วก็นี่นะ
หมู
นี่
หมูโอ้โหรู้แล้ว
นี่
คอหมูอ่ะ
อ่าแล้วก็
คอหมูย่างอ่ะ
อ่ะพิมพ์มา
โอ้
พิมพ์มา
วาดเก่งว่ะ
เก่งมากนี่คือการสื่อสาร
ดูเฮียไม่คะแนนนำเลย
จริงเหรอ
ผมเป็นเนมผมเป็นเนม
อันนี้ง่ายเลยง่ายเลย
กระโปรง
เดี๋ยว นี่ง่ายเลยเห็นไหม เอ๊ะ ใส่สีเอ๊ะ
โอ้ได้ง่ายนี่ง่าย
ง่ายใครตอบถูกก่อนคะแนนเยอะกว่า เอาไป แน่ ยังไม่รู้เด็ก โอ้โห โอ้
คิดเยอะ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 
โห เยอะจริงๆโอ้โห
คุณคุณนะครับเนี่ยคิดเยอะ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 
ยังโดนโดนโดนกับมือแล้ว
คุณคุณไว้ครับเนี่ย
อ่า ดูจะพยายามวาดนะ เอามา
อ๋อกูพิมพ์ผิดอันแรก
โอ้โห จบเกม
เมื่อกี้ไปไปไปนึกว่านึกว่าพิมพ์ถูกไปแล้วไง
จบเกมครับพี่เอกชนะครับพี่
โอเค
ไปไหม
สรุปสรุปแล้วเมื่อกี้คือเราพิมพ์เป็นข้าวปั้น
พอแล้ว
ไม่ได้ข้าวปั้นข้าวปั้น
อ๋อเขาปั้น
ข้าวปั้น
สักงั้นอ่าโอเคครับน้องๆไปลองเล่นดูครับกับ กาติก ดอท ไอ โอ
เด็กชอบแบบเด็ก
นะครับ
สนุกดีสนุกดี
เพื่อนยิ่งเยอะยิ่งฮา
เออมันจะฮาตรงที่ว่าทายไม่ถูก
อ่านะแล้วก็มันจะมีหลายหมวดด้วยนะครับ
ได้
อ่าถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Subscribe ให้เราด้วยนะคร
นะครับหรือหรือัว่ามีเว็บเกมอะไรแนะนำเนี่ยแนะนำเข้ามาได้
บ เออแนะนำมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันให้ดู
อ่าโอเควันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ บ๊ายบาย ข้าวปั้น
มะละกอ
กล้วยส้มจบ
กล้วย จบ